<laughs> สวัสดีทุกคน ฉันคือคาปิบาร่าที่สู้ชีวิต ข้าวเคอไม่ค่อยมีกินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเต้นแรงเต้นกา เพื่อขอเศษตังค์จากชาวบ้านกันดีกว่าคุณผู้ชมเขาทำอะไรกัน สวัสดีครับผมทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้ยจะชนคาปิบาร่าอยู่แล้ว ไม่เห็นหรือไงคาปิบาร่าเดินอยู่เนี่ย เราจะมาขอทานกันนะคะ ทุกคน เราจะพูดกันแบบตรงๆเลย เราจะต้องเต้นเพื่อแลกกับเศษตังค์ทุกคนนะคะ นี่เราจะมีไฟด้วยนะคะคุณผู้ชมฉันจะมีไฟด้วยสีชมพูนะคะน่ารักสุดๆเราจะมาเต้นกันนะคะ เรียกเศษตังค์ของทุกคนนะคะ นี่เลย มีใครเห็นใจฉันบ้างไหมดูถ้าโบกรถนะคะโอ้ยโอ้ยอย่ายิงฉันอย่ายิงฉันเลย ฉันแค่มาเต้นหาตังค์ฉันไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครโอ้ยดูสิชีวิตฉัน โดนไล่ยิงอย่านะไอหมาโรคจิตไอหมาชั่ว อย่านะคะ ช่วยฉันด้วยคุณตำรวจคะอยู่ไหนคุณตำรวจอยู่ไหนคะโอ้โหจะโดนหมาไล่ยิงนะคะอย่าทำฉันเลย ไม่ ดูสิหมาใจร้ายนะคะฉันก็แค่มาหาตังค์ทำไมเธอจะต้องทำฉันแบบนี้ นี่เลยถ้าเต้นใหม่ค่ะนี่เลยสาวบางโพนะคะสาวบางโพเลยมันก็จริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนว่าจะมีก่อการร้ายนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะเราจะต้องเป็นพลเมืองดีนะคะเราจะต้องมาช่วยเขาดับไฟนะคะโอ้โหนี่เลยพลเมืองดีนะคะเผื่อเขาจะให้ทิปเราสัก20-30นะคะนี่เลยรถไปเลยค่ะโอ้โห เกิดอะไรขึ้นแล้วบนนู้นมันมีไฟขึ้นเต็มเลยนะคะป้อมตำรวจนี่เนี่ยสงสัยผู้ก่อการร้ายนะคะเผาทิ้งนะคะ ตำรวจพวกนี้คงจะทำอะไรให้มันเจ็บแสบน้ำใจนะคะโอเครถไป ไฟไม่ดับสักทีทำยังไงไฟก็ไม่ดับนะคะเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหมคะไม่น่าจะขึ้นได้ล่ะนะคะเขาก็รถไป รถได้ไหมอ๋อมันมีเคนขึ้นไปนะคะดูเหมือนว่าจะมีคนขึ้นมาละเขาเอาเคนขึ้นไปนะคะโอเคขึ้นไปฉันว่าฉันจะทำอาชีพขับรถขับแท็กซี่นะคะขับรถแท็กซี่นะคะน่าจะมีรายได้เข้ามาดีกว่าไปเต้นแรงเต้นกาขอทานนะคะนี่เป็นยังไงขับรถเปิดประทุนนะคะ ธรรมดาที่ไหนแล้วแปนๆเลยค่ะนี่เลยใครก็ได้มาขึ้นรถฉันทีนะคะ ค่ารถ20 20ค่ะจะใกล้จะไกลเท่าไหร่20ค่ะมาเลยมาเลยครับผมขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับเป็นแปนเป็นแปนขึ้นครับขึ้นรถครับมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเร็วค่าขนส่ง20มีคนขึ้นส่งแล้วนะคะไป เราจะพาคุณไปที่ไหนดีคุณจะไปไหนครับฉันจะไปอ่างอบนวดได้เลยจ้าอ่างอบนวดใช่ไหมคะคุณอาจจะดับเพลิงจนเหนื่อยนะคะโอเคไปค่ะอ่างอบนวดนะคะตรงนี้ไหมคะตรงนี้หรือเปล่ามาส่งแล้วนะคะลงค่ะลงไหมคะไม่ลงนะคะ แสดงว่าอยากไปเที่ยวอีกใช่ไหมคะอ่างอบนวดเสร็จแล้วจะไปไหนคะไปทะเลได้เลยแต่ฉันจะพาคุณไปทะเลเองนะคะไปปล่อยจอยปล่อยใจนะคะอ้าวเอ้ยคุณเป็นอะไรคะคุณเป็นลมเหรอ <laughs> ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นลมนะคะเฮ้ยมันมีไฟไหม้นี่พี่ปฏิบัติงานก่อนไหมคะ พี่ปฏิบัติงานก่อนไหมคะพี่ลงก่อนมา มีคนไม่มีไฟไหม้นะคะห้างสรรพสินค้านะคะโอเค รถไฟไปเร็วไฟไหม้ Help me please ไม่มีใครมาดับไฟเลยเหรอโหตายแล้วนะคะ ดูดินี่มันกรงหมากรงแมวนี่ ดีนะคะไม่มี ดีนะคะ ไม่มีหมามีแมวอยู่ในกรงนะคะ โอ้โห นี่เราช่วยไว้ได้นะคะ พี่นี่เป็นนักดับเพลิงภาษาอะไรเนี่ย นะคะ เราจะต้องมาทำงานให้ ขับรถให้ฟรียังต้องมาดับไฟให้อีกนะคะ ดูไม่ออกบอกไม่ถูกกับคนอย่างพี่จริง ๆนะคะ มาพาเขาไปส่งทะเลสักหน่อยนะคะ โอเค มาเราจะอุติดโอ๊ยขอโทษครับ ขอโทษนะครับหน้าอาจจะหงายนิดนึงนะครับ แต่ผมกำลังจะพยายามถอยรถอยู่นะครับนี่จะไปหรือจะลงครับพี่โอ้โหรถไม่ไปว่ะพี่ลงเถอะลงเถอะเชื่อผมนะครับ เชื่อผมครับ ผมไม่เอาแล้วรถอ่ะพี่เอาไปเลยนะครับ โอ้เขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกันคะเขาฆ่าฟันกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นนักสืบปะเนี่ยเขาเป็นอะไรเขาแต่งตัวมีภูมิฐานนะคะ บ้านใครเนี่ยโอ้เข้าได้ด้วยนะคะเราจะมากินข้าวฟรีสักหน่อยนะคะ เพราะว่าตังเราไม่มีไง อันไหนกินวะ อันนี้กินใช่ปะโอเค เราจะมากินข้าวฟรีเฮ้ยไฟอะไรวะน่ะ ไฟอะไรวะโอ้โหสว่างมากโอ้ตอนเช้านะคะ โอ้ตอนเช้านี่จำเป็นต้องสว่างขนาดนี้เลยเหรอคะ ตาบอดได้เลยนะเนี่ย เช้าปุ๊บแสบตาปั๊บโอเค กินข้าวแล้วกินน้ำหน่อยนะคะ โอ้สดชื่นนะครับ ขอบคุณเจ้าของบ้านโอ้ยตูมตามกับข้างนอกใหญ่เลยนะคะ โอ้โห my god พี่เขาหัวร้อนเกินนะคะ คนเมืองนี้เขาหัวร้อนกันเกินโอ้ยอะไรจ้ะโอ้โหหมาคาบระเบิด หมาคาบระเบิด โอ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ครับใจเย็นครับหมาคาบระเบิดนะคะ หมาจอห์นวิกมะเนี่ยคาบระเบิดด้วยนะคะ หมาจอห์นวิกนะคะ อ๋อมีบ้านให้ฟรีด้วยนะคะ เราควรนอนงีบหน่อยไหมอะ เพราะว่าเรานั้นไม่ได้นอนมาหนึ่งคืนแล้วว่านะคะทำงานหนักเกินนะคะนอนหลับก่อนนะคะเอ้ยนี่ท่านอนหลับแล้วเหรอ <laughs> นี่ท่านอนหลับแล้วเหรอ มันดูสบายชิลไปป้าโอ้โหเหมือนคันหลังนะคะ เหมือนเห็บขึ้นน่ะ เหมือนเห็บขึ้นหลังแล้วก็กาวคันขยเยอเหลือเกิน น้ำไม่อาบมา5,000 ปีแล้วไงนะคะเอากินนะกินฟูกไปเลยนอน นอนกินค่ะ ที่มาของคำว่านอนกินนะคะ กินฟูกกินนอนไปเลยค่ะมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยติดคอนะคะ โอเค กินน้ำไม่รู้ว่ากินน้ำหรือกินเศษดินนั่งรถไปกับพี่หมาได้ปะวะ พี่หมาครับผมนั่งไปด้วยได้ไหมครับ อ่ะนั่งได้ปะวะ นั่งแล้วนะครับ พี่พาผมไปส่งทะเลหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากไปเที่ยวนะครับ ไปอ่ะ ยังไงพี่ยังไง พี่จะนั่งหรือพี่จะอะไรนะคะอ่ะพี่ขับเร็ว พี่ขับอ่ะพี่ขับดิไม่ยอมมาดับเอ้ยเนี่ยอะไรรถโรงเรียนเหรอว้าวผมอยากไปจังเลยครับรถโรงเรียนปะเนี่ยรถอะไรวะรถอะไรไม่รู้นะคะ โอเคหรือว่ารถขังคุกวะไม่ใช่แหละ รถเมล์เหลืองนะคะแต่คนขับอยู่ไหนเอ่ย เร็วผมจะไปกินไก่ KFC ครับ เมื่อกี้ผมได้เศษตังมาจากการขับแท็กซี่ โอ้โห ไม่มีคนขับนะคะ มาเราขับเลยละกันอาชีพใหม่นะคะ ขับรถเมล์เหลืองนะคะ เลิศอ้าวเดี๋ยวก่อนโอเค นั่งใหม่ค่ะ ไปเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็วปิ้นปิ้นเร็วปิ้นปิ้นบีบแกเร็วเร็วเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วรถจะออกแล้วนะคะเร็วเมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่เลยนะคะ ไม่ขึ้นแล้วหรอเร็วน้องขึ้นมาเร็วปิ้นปิ้นเลยค่ะปิ้นปิ้นเลยค่ะไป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  ไปเร็วปิ้นปิ้นเลยค่ะปิ้นปิ้นเลยค่ะ น้องมานั่งมายังวะน้องมานั่งมาแล้วนะคะ ปิ้นปิ้นค่ะโอ้โห จราจรติดขัดนะคะ ไฟไหม้โอ้ยหมาอะไรเนี่ยหมาเข็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีคนบาดเจ็บด้วยอ๋อมีคนบาดเจ็บด้วยนะคะ โอ้โห มีคนบาดเจ็บนะคะโอ้ยมีคนลงว่ะ มีคนลงนะคะเดี๋ยวก่อนรถติดค่ะรถติดแป๊บหนึ่งนะคะขอโอกาสหน่อยไปค่ะไปค่ะแป้นแป้นค่ะแป้นแป้นค่ะเอ้ยมีคนลงแล้วหรออะไรแล้วผมจะได้ตังค์ไหมล่ะครับเนี่ยโอ้โหตายแล้ว แล้วผมจะได้ตังค์เอาชนรถพยาบาลอีกอ้าวขอโทษครับขอโทษครับโอ้โห ฝั่งจราจรนะคะเขาจะไปรับคนป่วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะคะ นะโอเคไปดับไฟ ไปค่ะเราต้องเข้าไปเลยไหมเข้าได้เปล่าวะเข้าไปนะคะเรียบร้อยค่ะ อันนี้อะไรอะไฟไหม้บ่อยจังสถานีตำรวจนะคะโอ้ โจรมันคงแค้นแหละนะไปจับมันน่ะมันก็เลยมาเผาโรงพักทิ้งเลย เผาทิ้งแม่มเลยนะคะ แล้วเคนรถอยู่ไหนล่ะจะขึ้นไปยังไงล่ะพี่นะโอเคดับไฟดับไฟดับยากอยู่นะคะ มุมมองมันมองไม่ค่อยชนะนะคะไม่ค่อยชนะอะไรล่ะไม่โอ้ยเดี๋ยวรถสวนมาโอ้เดี๋ยวรถชนขี้แตกนะคะ ไปหาทางอุ้ยเดี๋ยวนี้ไง พี่เขาปล่อยไอ้นี่มาละพี่เขาปล่อยไอ้นี่มาละเดี๋ยวเราขึ้นดูนะไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าโอเคขึ้นไปขึ้นไปค่ะพี่มา ไปค่ะพี่ มันถึงไหมเนี่ย มันถึงไหมพี่ติดอะไรก็ไม่รู้นะคะมันถึงไหมเนี่ยพี่โอ้โหมันถึงไหมเนี่ย พี่ต้องขับเข้าไปข้างในอีกหรือเปล่าไม่รู้ใครจะขับให้หรือเปล่านะคะ ได้ไหมเนี่ยดับบ้างไหมโอ้โหเดี๋ยวก่อนยิงกันเองละยิงน้ำใส่กันเองละตอนนี้เปียกนะเข้าหน้าฉันเนี่ยฉันเจ็บตามากเลยนะเนี่ยตายละโอเคดับอยู่นะคะ เราไม่ได้รถดับนะคะคนอื่นรถดับโอ้ไป ไปค่ะไปค่ะไปค่ะไปพักผ่อนดีกว่ามั้งทำงานแล้วเหนื่อยแล้วค่ะ ดับเพลิงก็ไม่ได้ตังค์นะคะไม่รู้จะดับอะไรนักหนา ไม่รู้ว่าแกล้งทำไฟไหม้เพื่อเอางบหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ตำรวจพวกนี้อ่ะโอ้ยมันไว้ใจไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นสวนสนุกกันหน่อยนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะบันไดก็ขึ้นยากอีกโอ้โหแล้วทำบันไดมาแบบ ขึ้นยาก feel เหมือนกลัวคนเล่นน่ะ ไม่รู้จะทำมาทำอ้ายตกโอ้โหพี่ก็ปากดีเกินอันนี้อะไรที่อาบแดดนะคะฉันอยากจะขึ้นสไลเดอร์อะค่ะมาสไลเดอร์สักหน่อยนะคะโอเคไปปุ๊บกดปุ๊บวิวนี่เลยเอาตูดถูไปหน่อยเลยค่ะนี่เป็นไงคันตูดพอดีนะคะถูกับไอ้นี่หน่อยเฟิบเติบตูมเรียบร้อยค่ะโอ้โห เย็นชื่นใจนะคะทุกคนตอนนี้พี่ได้รู้และพี่ได้ตื่นรู้ถึงโลกใบนี้แล้วนะคะว่าคนดีมันอยู่ไม่ได้นะคะทำอาชีพสุจริตมันก็ไม่รวยสักที วันนี้แหละฉันจะมาเป็นโจรค่ะดูดิการแต่งตัวฉันครบรถนะคะนี่เลยค่ะวางระเบิดไปเลยนี่ยังไงตูมเลยค่ะเรียบร้อยนี่คือการปล้นเอาตังมาเดี๋ยวนี้นะเว้ยไม่ให้ใช่ไหมน้องน้องไม่ให้น้องก็เตรียมตัวลาโลกเลยจ้ะแพ็ค3นะคะอุ๊ยกระเด็นค่ะเป็นยังไง น้องก็ตังมาน้องไม่ให้ตังพี่วางระเบิดนะคะพี่วางระเบิดนะคะยังไงยังไงเอ้ยมาตรงนี้มายังไงคะนี่เลยเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เกิดมาก็ตุ้มเลยค่ะ ถ้าเกิดมาแล้วไม่ให้ตังค์คือตายนะคะ บอกก่อน ตายสถานเดียวนะคะ ไป เตรียมตัวลาโลก ดี เรียบร้อย เอ้ย มันมีคนเดินตามหลังว่ะ ใคร ใคร แกคือใครคะ พระจันทร์เสี้ยวเหรอ การแต่งตัวดีนะคะ น่าจะมีตังค์ เอาตังค์มาให้ฉันบ้างก็ดีนะคะ เออ แต่งตัวอย่างเดียว ปึ้งเลย นี่เรียบร้อย เฮ้ย มันถือระเบิดมา ไอหมาระเบิดนะคะ มันจะมาสกัดดาวยั่วเรา เราเป็นโจรไง หมาตำรวจมันก็จะจ้องเรานะคะ มันจะฆ่าเรา ไม่มีทางค่ะ นี่เลย ตายซะ ไอหมาตำรวจ มันกีนักใช่ไหม นี่ลอย หมาตำรวจลอยนะคะ อ้าว สวัสดีครับพี่ เล่นน้ำเหรอครับ ไปไหนครับ นี่เล่นน้ำเหรอครับ เอาขนมต้มมาฝากครับผม นี่เป็นยังไง นี่เลย โทษฐานเล่นน้ำไม่ยอมจ่ายตังค์นะคะ โอ้ ลาโลกค่ะ เอาไปอีกมัดหนึ่งไหม กลัวไม่อิ่มนะคะ พี่เอาไปอีกมัดหนึ่งค่ะ เออ เรียบร้อย อิ่มไหมคะ อิ่มไหมคะพี่ เอ้ย หมาตำรวจนี่ว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย รถมาจากไหนคะ โอ้ my god นี่มันเกิดบั๊กหรือเกิดอะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ้ย พี่เขาตายแล้วเหรอ อ้าว แล้วเดี๋ยวก่อน แล้วฉันขึ้นรถได้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ย ตกเลยนะคะ ตกนรก นี่แหละนะ คนชั่ว